สวัสดีครับพบกับผมยาว go farm เช่นเคยครับพี่น้องวันนี้จะพา FC ทุกท่าน มาพบกับ น้องหมูป่าท้ายสวนนะพี่น้องวันนี้เราก็อยู่บรรยากาศท้ายสวนกลางทุ่งนานะพี่น้องเนาะ ฝั่งซ้ายของเราก็เป็นทุ่งนา ฝั่งด้านหลังก็เป็นทุ่งนาครับด้านนี้ก็เป็นทุ่งนาครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็น จักรวาลของ go farm นะพี่น้อง <laughs> พื้นที่ของ go farm ครับผมของ go farm พื้นที่นี่ครับจากคลองเล็กๆนี่นะครับขึ้นไปด้านบนนะครับไปต้นไม้นะครับพี่น้องผมแค่นั้นแหละครับผม ฝั่งนี้ก็เป็น ทุ่งนาของเพื่อนบ้านอันนี้ก็เป็นทุ่งนาของแม่ ครับผม วันนี้ก็จะมาอัปเดต เล้าหมู ล็อกผสมน้องหมูนะครับเราจะให้น้องหมูตัวผู้ที่เขาดุร้ายนะครับผมตัวนั้นน่ะน้องหมูตัวผู้ที่เขาดุร้ายให้เขามาอยู่บ้านนี้ก่อน เพื่อที่เราจะได้เข้ามา ทำสิ่งต่างๆในพื้นที่ก็จะพัฒนา ทำเล้าทำอะไรต่อไปเพื่อที่จะลงไป เอาดินขึ้นมาทำเป็น เล้าน้องหมูเนาะพี่น้องเนาะ ก็วันนี้ก็มาอัปเดตนะครับพี่น้องหลังจากคลิปที่แล้วนะครับเราพา ทีมงานวัยรุ่นเนาะวัยรุ่นจิ๋ว วัยรุ่นจิ๋ว มาทำเนาะพี่น้องก็ให้ขุดเสา แล้วก็เรามาตั้งเสา3ต้น นี่ครับตั้งเสา3ต้น ตั้งมุมนู้นเราก็จะทำเป็นเราก็จะได้ล็อกนี้ กับล็อกนี้อีกหนึ่งล็อกเป็นแม่พันธุ์นางเอ็นที่เราจะเอามา แยกเนาะพี่น้องแยกเพื่อบำรุงให้น้องหมูเขา มีสุขภาพแข็งแรงที่ดีแล้วก็แยกออกจากลูกเขาเพื่อที่ลูกเขาจะไม่ได้แย่ง กินนมเนาะพี่น้องเราทำให้ลูกตัวแม่เขาจ่อยเนาะพี่น้อง ก็เราจะทำเป็นประตูทางเข้าสองด้านเนาะพี่น้อง ก็เข้าฝั่งนี้ด้วย แล้วก็เข้าฝั่งนี้ด้วยเนาะพี่น้องเนาะ ให้เข้าได้สองฝั่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยว แล้วก็เหลือ ส่วน ตัวกั้นน้องหมูเราก็จะใช้ไม้เหมือนเดิมครับเป็นวัสดุ ใช้สอยที่เรามีอยู่ตาม พื้นที่ในพื้นที่ของเราเนาะพี่น้องเป็นต้นไม้ต่างๆที่เกิดริมรั้วริมสระของเราก็จะ ตัดนี่เห็นไหมเราตัดมาแล้วครับผมพี่น้อง ก็เป็นต้นผักกระเฉดบ้างต้น อะไรล่ะ ต้นอะไรต้นว่าบ้างต้นโกบ้างเนาะพี่น้องเนาะหลายๆต้นครับ ก็จะมาทำเป็นลูกตั้งเพื่อที่จะซอยลูกตั้งนี่ซอย ล็อกน้องหมูเนี่ยซอยกั้นไม่ให้น้องหมูออกแล้วฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนี้เราจะทำเป็นประตูสองด้านเนาะพี่น้องน้องหมูเข้าด้านนี้ก็ได้ หรือน้องหมูเข้ามาด้านนี้แล้วอยากทะลุไป ด้านนี้ก็ได้ก็จะทำเป็นประตูสองด้านเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับน้องหมู ทำเป็นประตูน้องหมู นะครับตอนนี้ก็เป็นประตูใหญ่ ที่จะเข้ามาในพื้นที่นี้ก็เป็นประตูเหล็ก ก็ฝั่งนั้นก็เราใช้เชือกรัด พี่น้อง ก็เป็น พื้นที่เดี๋ยวเราก็ เสร็จยังไง เล้าหมู บ้านน้องหมูตัวผู้ หลังใหม่ของเราเดี๋ยวเสร็จยังไงเราจะอัปเดตอีกทีเนาะพี่น้องเนาะก็เราก็จะ ทำไปเรื่อยๆครับผมก็ทำเฉพาะวันหยุดเนาะพี่น้องเนาะก็ มาช่วงทำเฉพาะวันหยุดเวลาอันนี้เราก็มาให้อาหารให้นู่นให้นี่ก็ค่ำแล้ว ก็จะมาทำช่วงวันหยุด เดี๋ยวก็จะอัปเดตเรื่อยๆครับผมแต่ก็ทำไปเรื่อยๆครับช้า งานในพื้นที่สวนของเราอาจจะช้าแต่ว่าเราก็ทำไปเรื่อยๆหลังจากเสร็จงานประจำเนาะเราก็เข้าสวน โอเคครับผมคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผมรอติดตามครับผมรออัปเดตว่า เล้าหมูของเราจะเสร็จวันไหนนะครับผมเนาะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณที่รับชม